สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแบทในอ่าช่วงบ่ายนะคะ พี่น้องของมือวันที่ 24 นะคะ เดือนธันวาคมค่ะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะ พี่น้องคะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากเซียนผาสุขค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางอ่ารัฐบาลไทยนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางของเซียนผาสุขค่ะ ในงวดที่ผ่านมานะคะเลขวินเนี่ยหาโตวเลขวินหาโตวนะคะ อาจารย์ละว่าหาโตวนี่งวดก่อนๆที่เคยผ่านมาเนาะค่ะเนาะหาตัวนี่แบ่งเป็น 3 ตัวบน 2 ตัวล่าง พี่น้องแต่ว่างวดที่ผ่านมานี่บ่เขาล่างเออบ่เขาบนนะคะบ่เขา3ตัวเขา2ตัวล่างหาสองนะคะพี่น้องคะเมื่อนี้นะคะ แนวทางของเซียนผาสุกมีมาฝากแล้วนะคะ พี่น้องคะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ แนวทางของเซียนผาสุขมื่อนี้สิได้มาเป็นตัวใดพอแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแอดเด้ออันนั้นเด้อแอดเด้ออันผมบ่ทันได้เอาบ้านเฮาให้ที่เฮาดิ
โอ้ได้เลยค่ะอาจารย์
แต่ว่าวังหันมันก็บ่เข้าหรอวะเลขก็ได้ มันก็พอสวยๆเนาะแอดเนาะ
ค่ะ
ผมให้ไปวังหันมันผมให้วิ่งหกเก้ากับหกก็เลขวิ่งนั่นล่ะจับคู่ให้ก็มีเก้าแปดแปดเก้าหมู่นี่ล่ะมันหังบ่เป็นบ่เป็นเงินให้มันมาอยู่หั่นล่ะแอดแต่มันมีหามัน ดันเข้าไปอยู่หลักสิบหลักร้อยอะนะแอด
ค่ะอาจารย์
เลยบอกเขาพวกกัน อันเลขล่างผมแยกเนาะว่าหันเนาะแยกเป็นล่างเป็นบนเนาะล่างนะกับพวกเขาละ
ค่ะ
งวดนี้เอาไม่เลยอะเด้อ
ได้ค่ะอาจารย์คะ
นี่เลขที่ผมให้ไปนี่นั่นมันไปออกปีหน้าได้อเด้อ
ค่ะอาจารย์
เลขออกปีหน้าว่าปีนี้เขาเบิดสิทธิ์แล้ว ว่าเป็นสิส่งท้ายปีให้ก็ส่งบ่ได้เนาะแอดเนาะ
ค่ะ
ตัวเลขน้ำโศกมันก็มาอยู่มันหังมาตำแหน่งบ่เป็นเงิน เอางวดนี้เอาไม้แด้เด้อก็สิวิ่งสองตัวคือเก้าเด้อ
ค่ะ
มีของวันที่สองมกราเนาะของปีหน้าเด้อ
ค่ะ
วิ่งสามกับห้าแอด
วิ่งสามกับห้าค่ะ
สามกับห้าจับคู่ มีสองห้า
สองห้าค่ะ
ผมเลขตัวเดิมแอดสามห้า
สามห้าค่ะ
เออ แล้วก็สามสอง
สามสองค่ะ
หนึ่งหก
หนึ่งหกค่ะ
หนึ่งสอง
หนึ่งสองค่ะ
ตัวสุดท้ายนี่ก็คือศูนย์สองแอด
ศูนย์สองค่ะอาจารย์
เออศูนย์สองเอาตัวกันอยู่บ่คือคันนิ่งอยู่ล่ะ ถ้าสองมานี่เกิดมันบ่ไปหาตัวอื่นมันกอดข้อกับเสียวมันนอก
ค่ะ
เอาสองเจ็ดเลยเนี่ยแอด
อันนี้ตกกันบ่คะ
เออกันสองเจ็ดไว้เนี่ยสองเจ็ดมันจะใส่กับมาจากสามหาละ
ค่ะ
อืมเพราะว่ายังที่ยันยันมันลงแต้มขึ้นแต้มจังสี่นา
ค่ะ อาจารย์คะ
เจ็ดมาได้ใส่เจ็ดกับมาได้สองหันละสองกับเจ็ดมันตัวเดียวกันเนา
อืม ค่ะ
ขัดอธิบายไปกันมันก็สิยาวยืดคือใหญ่แมงมุมนี่ล่ะแอดเออ
ค่ะ
เป็นจังซั่นในในสูตรนั่นซับซ้อนอยู่ อันแล้ววันนี้อันผมสิอันเอาเลขสามตัวจากสามจุดเด้อแอดเด้อ
ได้ค่ะอาจารย์คะ
ตัวมีศูนย์สองห้า
อ่าศูนย์สองห้าค่ะ
แล้วก็หนึ่งสามห้า
หนึ่งสามห้าค่ะ
ตัวสุดท้ายนี่ก็เลข เอาเนาะเลขเดิมๆหนึ่งสี่ห้าแอด
ขอโทษด้วยอาจารย์
ครับครับหนึ่งสี่ห้ามันก็จังใดละหามันก็เอาไปไว้ผุนเลขละผุนไปใส่กับหกไว้
ค่ะ ค่ะ
แต่อัดมันไปปีนหกปั๊บอะมันก็เป็นเก้าโลดแล้วแอดก็คือคือเก้า
ค่ะ
หาน่ะนะมันบ่มีไก่ได้แอดเลขนั่นน่ะ
ค่ะ
อือนอกก็จะเฮ็ดจังใดมันมาอยู่ แต่ว่ามันเฮ็ดจังใดเอาบัดนี้อันเลขสามตัวได้อแอดเด้อ
ค่ะอาจารย์
ศูนย์สองห้าแล้วก็หนึ่งสามห้าแล้ววันนี้ตัวสุดท้ายก็หนึ่งสี่ห้าเด้อแอดเด้อ
ได้ค่ะอาจารย์คะ
สี่ห้าวันนี้ผมที่เน้นให้อยังละชุดเท่านั้นล่ะนี่สามตัวนี่เน้นหนึ่งสามห้าแอด
ค่ะ
เออเลขสองตัวก็เน้นสามห้านี่ละ
ค่ะอาจารย์
สองจุดเพราะว่าสังเกตเบิ่งเด้อคืองวดเมื่อกี้นี่ก็ FC พี่แพงเอาแน่มันอาจจะขึ้นแต้มลงแต้มเนาะ
ค่ะ
อีนี่ที่จริงเลขมันถือว่านั่นล่ะเดี๋ยวผมจำให้หมดถือก็ซื้อเออผมจำหาไปใส่หกเนาะที่จริงเพิ่นนำเลขผมมันปีนปั๊บเพิ่นก็ได้ได้แอด
ค่ะ
มันมีหกขาอยู่เลขล่างเนาะ
แม่นอยู่ค่ะอาจารย์
มันฐานปีนมันก็สิเป็นเก้าหาพอดีวันนี้ในเลขบนมันประจับแปดหาเออแปดเก้ายังไปพี่นะ
ค่ะ
ได้มาอยู่ในในเลขรางวัลที่หนึ่งแต่ว่ามันก็แบบอย่างสั้นละมันเลื่อนไปอย่างสั้นละแอด
ค่ะอาจารย์
แอน FC คุณพ่อคุณแม่คุณปีหน้าเอาเบิ่งว่าก็ขึ้นแต่ลงแต้มไว้แน่พี่เคราะห์เบิ่งว่ามันควรจะออกบ่คันบ่ควรจะออกกับผ่านๆไปซะก่อนเนี่ยมันเป็นแนวทางเนาะแอดเนาะ
แม่นค่ะอาจารย์คะ
เรียกผมก็บ่รู้ผมก็เฮ็ดไปตามสูตรตามคำนวณนี่ล่ะแต่ว่าก็เคยเข้าอยู่
ค่ะ
อันก็ถือว่าเฮาไปรับโชคเอาพุ่นละเด้อปีนปีหน้าเด้อแอดเด้อเลขนี่
ค่ะ
เลขตัวน้ำโชคเป็นอย่างที่คือปีนี้น่ะมันครบเบิดทุกอย่างเลยอันครบครบสำหรับผมเลยนี่ ผมก็เลยจับสองผมมักสองแห้งอยู่
ค่ะอาจารย์
อืม แม่นแม่นอันแม่นผมสิวิ่งสามกับหาก็จริง เป็นอย่างจังวางซ้ำผมเกิดวันที่สองมกราแอด
โอ้ ค่ะอาจารย์
แต่บ่เคยมีมันที่ตรงกับวันพอดี ผมเกิดวันศุกร์เนาะอันนี้มันวันที่สองมันก็ตรงกับวันศุกร์พอดีแอด
อืมแม่นแม่นค่ะอาจารย์มันสุกร์ค่ะ
อายุผมก็เข้ามาหลักสองคือเจ็ดสิบสองพอดี เพราะว่าผมเกิดวันที่สองของมกรานะคันฮอดวันที่สองก็คืออายุเจ็ดสิบสองพอดีแอด
อืม ก็เลยมา มาเป็นตัวกันสองเจ็ดนี่บ่คะ
ก็เลยชอบแง่ ฮะ
ก็เลยมาเป็นตัวกันสองเจ็ดนี่บ่คะ
เออ ผมก็เลยเอามาไว้เป็นตัวกันสองเจ็ดผมจะถือว่าตัวนี้ก็ถือว่า
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าในตำราชีวิตนั้นถ้าอายุมาหลักศูนย์น่ะมันจะกิ้วกิ้วคือป้องไม้ไผ่เฮานี่แหละแอดเป็นอืดๆยับทุกอย่างอ่ะละบ่ลื่นบ่ไหลละ
อืม ค่ะ
แต่ว่าขันวันพานไปหาในพานหลักศูนย์ไปแล้วคนหนึ่งขันว่าตามตำราผู้เฒ่าเพิ่นว่าก็คือตกศูนย์เนาะ
ค่ะ
เออตกศูนย์นี่ก็บ่ค่อยมีโชคมีลาภไม่เฮ็ดหยังก็บ่ค่อยล่วงไหลปานใดละแต่ว่าขันผ่านผ่านไปแล้วนี่ผมคือว่าผมผ่านมาแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
อันว่าไปหลายว่าผมความเป็นความตายเบิ่งว่า มันเป็นมือตายของผมน่ะมันตรงกันครับ
อืม ค่ะอาจารย์
อืม เพิ่นว่าจังซั่นเนาะจังตายบ่ตายผมบ่รู้ผมเว้าตามผู้เฒ่าเก่าเพิ่นก็เว้าเนาะผมก็เลยมักแห้งกับ72อยู่ได้แอด
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะ
แห้ง72เป็นหยังอันมักส่วนตัวเนาะมันตรงกับของเจ้าของเบิด
ค่ะ
เพราะว่าวันที่สองแต่วันเป็นวันศุกร์แล้วก็นะกับผมก็เกิดวันศุกร์คือกัน แล้วก็ผิดแต่พศเด้อพศมันปีของผมมันเจ็ดเก้านอนเก้าเจ็ดเนาะบานนี้หกเก้านี่ก็สัมพันธ์กันในแอดคันผมสิให้ไปมันก็เสียนั่นให้เพิ่นพิจารณาเอาอืมเพราะว่าหกเก้านี่มันเป็นพศได้แอด
ค่ะ แม่นอยู่ดอกอาจารย์คะ
มันมันก็บ่ควรจะทิมละคันว่าไปมันก็จะหลายเนาะแอดเนาะก็ตามที่ผมวงกลมมันแหละแล้วเด้อแอดเด้อ
ได้ค่ะอาจารย์
ไอ้ก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่ FC ทุกคนโชคดี ในปีใหม่เด้อเลขนี่เป็นเลขปีใหม่ครับโชคปีใหม่เนาะแอดเนาะ
ค่ะอาจารย์คะ
ให้โชคดีร่ำรวยร่ำรวยสุขุสุขคนสวัสดีครับขอให้
สวัสดีค่ะ อาจารย์ขอบคุณค่ะ
ครับ โชคดีครับโชคดีครับ
ค่ะ
สรุปแนวทางถ่ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางจากอ่าเซียนผาสุขเด้อค่ะพี่น้องคะแนวทางอ่ารัฐบาลไทยนะคะ พี่น้องมื้อนี้นะคะเซียนผาสุขเราวิ่ง 3 กับ5ค่ะ วิ่ง 3 กับ 5 นะคะจับคู่มี2 5 3 5 3 2 1 6 1 2 0 2 ตัวกัน 2 7 นะคะ พี่น้องคะ3ตัว0 2 5 1 3 5 1 4 5 นะคะ พี่น้องคะเซียนผาสุขเราเน้นไปที่ สามหาแล้วก็หนึ่งสามหาเด้อค่ะพี่น้องเด้อบัดนี้นะคะ พี่น้องแนวทางของเซียนผาสุขงวดที่ผ่านมานะคะ พี่น้องคะชุดนี้ที่เซียนเซียนผาสุขเราใหายมานะคะเราว่าสามตัวอ่าหาตัวหาตัวสิบมาสามตัวบนสองตัวล่าง พี่น้องงวดที่ผ่านมาเนี่ยสามตัวบนบ่มานะคะแต่ว่ามาสองตัวล่างอยู่ได้พี่น้องมามาหาสองนะคะ พี่น้องคะเลวินนะคะ พี่น้องคะเอาพี่น้องอย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะสำหรับแนวทางจากเซียนผาสุขแนวทาง รัฐบาลไทยนะคะ พี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะพี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากเซียนผาสุขนะคะ แนวทางรัฐบาลไทยนะคะ พี่น้องอย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลอ่าในคลิปนี้นะคะพี่น้องคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากเซียนผาสุขค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะ พี่น้องคะแต่บ่อยากสิพลาดกับอ่าแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องเด้อฝากกด ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แนวทางจากเซียนผาสุขแนวทางรัฐบาลไทยค่ะมื้อนี้มีเพียงสำนีเด้อค่ะ พี่น้องและก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี